ถ้าจริงใจนะลูกนะคนเรามันต้องจริงใจต่อกันนะลูกทำแบบ
เพราะ ครับ ผมเป็นคนเป็นคนเปิดครับใช้ใช้ใช้เหตุผล
ใช่เห็นหนูเป็นคนเปิดไงแม่ถึงได้กดไฟไว้
ใช้เหตุผล <laughs> ขอบคุณครับ
พูดพูดตรงเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ดีใจมาก
อ่าเป็นคนเปิดเป็นคนที่ว่าอะไรก็พูดออกมาเลยไม่ต้องมาการเก็บไว้อะ
ดีใจมาก อาใช่ใช่ใช่ ใช่
เหมือนกับโกหกตัวเองก็ไม่เอาค่ะมีอะไรก็บอกกันคุยกันใช่แล้วจะเราจะอยู่ด้วยกันไปได้
ใช่ เนื้อพูดเลยอืมใช่ แล้วผมไม่ใช่คนที่ ชอบทะเลาะผมไม่ใช่คนรุนแรงผม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าโดน บ่นโดนด่าอะไรเนี่ยผมก็เดินหนีแล้วผมไม่ค่อย
อืมใช่ใช่
ไม่ค่อย
ยิ่งเป็นแม่ด้วยนะแม่ไม่ไม่ไม่เลยแม่เป็นคนใจดีมากแบบสวัสดีลูก
ปะทะ ครับสวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
อ่าตอนนี้ต้องใจเย็นใช่ไหม <laughs>
ครับ <laughs> จริงๆใน วี ที อาร์ มันเว่อร์ๆหน่อยแต่จริงๆผมไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ เออแม่เข้าใจไงแม่เป็นคนใจฟ้างอะลูกไม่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 ซีเรียสอะไรคือเราเป็นคนดีแค่นั้น
<laughs> ครับ จริง ครับดูแม่ชิลๆเลยดูแม่
ใช่ใช่แม่เป็นคนชิวๆลูกนะอะไรก็ได้ยังไงก็ได้
อืม
คือให้เป็นคนดี
โอ้แบบนี้คุยง่ายเลย
จริงครับใช่แม่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆทั้งตลาดเขารู้หมด
<laughs> คุยง่ายคุยง่ายครับ ขายผลไม้เหรอครับ
ใช่ขายผลไม้เอ่อจัดผลไม้อะไรเงี้ยตลาดรังสิตอะลูก
อ๋อโอเค
ถ้าไปตลาดรังสิตก็จะเจอแม่อยู่ในตลาดแหละ
อ๋อ
เป็นคนนั่งอยู่เฉย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไป
ใช่
หาบ้างไป
ค่ะ ลูกเขยแม่นี่รักแม่ทุกคนนะ
ครับ
จริงนะ
<laughs> ครับดีเลย
พูดเรื่องจริงรักแม่
ดีเลยเพราะ
ถ้าจริงใจนะลูกนะคนเรามันต้องจริงใจต่อกันนะลูกทำแบบ
ครับ ผมเป็นคนเป็นคนเปิดครับใช้ใช้ใช้เหตุผล
ใช่เห็นหนูเป็นคนเปิดไงแม่ถึงได้กดไฟไว้
ใช้เหตุผล <laughs> ขอบคุณครับ
พูดพูดตรงเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ดีใจมาก
อ่าเป็นคนเปิดเป็นคนที่ว่า
ดีใจมาก
อะไรก็พูดออกมาเลยไม่ต้องมาการเก็บไว้อะ
อาใช่ใช่ใช่ ใช่
เหมือนกับโกหกตัวเองก็ไม่เอาค่ะมีอะไรก็บอกกันคุยกันใช่แล้วจะเราจะอยู่ด้วยกันไปได้
ใช่ เนื้อพูดเลยอืมใช่ แล้วผมไม่ใช่คนที่ ชอบทะเลาะผมไม่ใช่คนรุนแรงผม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าโดน บ่นโดนด่าอะไรเนี่ยผมก็เดินหนีแล้วผมไม่ค่อย
อืมใช่ใช่
ไม่ค่อย
ยิ่งเป็นแม่ด้วยนะแม่ไม่ไม่ไม่เลยแม่เป็นคนใจดีมากแบบ
ปะทะ ครับ
แม่จะไม่ตัดสินคนในภายนอก
โอ้ผมกลัวมากเลยตอนแรก วี ที อาร์ ที่สองออกมาผมว่าน่าจะดับไฟหมดแน่เลย
<laughs>
โอ้ รอดไปยังยังมีคนที่ เข้าใจ
อืมใช่
มีคนที่เข้าใจ
แม่ก็จะให้เขาดูให้ดูแลอุยให้ ด้วย ถ้าถ้าเป็นคู่กันจริงก็จะอยู่กันไป
ครับ
นะลูกนะฝากฝังด้วยยังไงก็ขอให้โชคดี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับขอให้โชคดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง
ตื่นเต้นมาก
คุยกับแม่เป็นไงมั่ง
โอ้คุณแม่คุยง่ายมากเลยอะสบายสบายใช่
จริงไหมชิลไหมเก่งไหม
ชิล อืมมันมันเก่งเก่งอยู่แล้วเพราะคนเพิ่งเจอ
อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเจอหนูกับแม่อะไรเงี้ย
อืมน่ารักดีอะก็แบบ
จริงเหรอ
ใช่ดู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 เป็นครอบครัวที่ชิลๆสบายๆ
ใช่ชิลที่บ้านชิลทำไมถึงเลือกหนูอ่ะ
อืม อืมทำไมถึงเลือกก็เรื่องทัศนคติที่ฟังด้วย
อ่ายังไงอะ
ก็คือแบบเออ ดู ก็เราเราเราไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าเรา
ใช่ใช่
เราถ้าถ้าเราไม่โอโอเคเราแค่
แล้วแค่เลิกคุยต่ออืม
เดินออกมาใช่ มันไม่ไม่จำเป็นต้อง
ต้องไปหักหน้าไม่ชอบหักหน้าคนเหมือนกัน
หักหน้า อืม
ถ้าแบบไปพูดอย่างเงี้ยอุ๊ยเธอตัวเหม็นอะไรเงี้ยเขาเสียเขาเสียเซลล์ไง
อืม เสีย self เสีย self เสีย self
ใช่
ชอบเที่ยวไหมปกติชอบเที่ยวไหม
เที่ยวเที่ยวบ่อยนะ
บ่อยเลย
ก็ไม่ คือเป็นแค่แบบว่าช่วงว่างอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่านี่ก็เรียนสี่วันมันไม่ไม่ค่อยมีเวลาได้เที่ยวเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วพี่อะ
จริงๆก็ไม่ได้เที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วคือ ตอนมีแฟนอ่ะแทบไม่ได้เที่ยวเลยคือดื่มดื่มกับเพื่อนดื่มที่ร้านทำรถอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าประมาณนั้นเพิ่งจะมาเที่ยวตอนที่โสด
อืม
อืมก็คือ
แล้วมองสาวอะ
โอ้มันมันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ
เอ้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าโอเคนะที่แบบว่าทำต่อหน้าที่ไม่ใช่แบบว่าเราไม่อยู่แล้ว
อือฮึ อืม
ไปเรื่อยอ่ะอืม
แต่บางบางทีเราเจตนาเราไม่ได้แบบโอ้คนนี้สวยกูต้องจีบไม่ใช่
อืม มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ
เราเราเรามองว่าเฮ้ยคนนี้สวยเธอดูดิเฮ้ยสวยว่ะสวยจริง
อืม ใช่ใช่มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าหนูก็แบบเออถ้ามีคนหล่อเดินผ่านหนูก็มองเหมือนกัน
อะไรเงี้ย อืม อืมอืมเออเรา
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติ
แล้วเราเราก็ไม่เคยว่านะ
ใช่
คือแบบเฮ้ยแฟนสะกิดโอ้คนนี้หล่อเออเว้ยหล่อจริงว่ะ
อืม เฮ้ยเธอคนนี้สวย
อ่าหล่อจริงสวยจริงอะไรเงี้ยมัน
อืม อืม
เราเราไม่ได้ ไม่ได้วิ่งไปจีบเขาหรือว่าอะไรเราแค่มองชมเชยอืมเจออะไรสวยอะไรอืม
อ่า อืม มัน ปกติคนเขามองกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเห็นอะไรสวยๆใช่
อืม เนาะ
ทำไมมองอย่างนั้นล่ะหนูเขินนะเนี่ย
เขินเหมือนกันเขินเขิน